สวัสดีค่ะไพ่เล่าเรื่องมาแล้วนะในค่ำคืนนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครนะคะที่ จะออกมานะตามหน้าไพ่นะคะ แม่หมอขอให้ออกมาใช่แล้วก็ตรงตามความเป็นจริงกับที่เพื่อนๆเข้ามารับดูรับชมกันนะคะ ไปค่ะไปพร้อมๆกันเลย ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักหาแม่หมอนะคะ ราชาถือเหรียญ ใครบางคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่นี้ เวลานี้แม่หมอมองว่าเขาน่าจะได้รับเงินก้อน น่าจะได้รับโบนัส หรือว่าโอกาสดีๆ ที่มันสามารถนำเงินนำทองนำรายได้ดีๆ มาสู่เขา หรือเป็นคนที่เรียกได้ว่ามีความมั่นคงในชีวิตแล้ว ในเรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตของเขานะคะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังคิดถึงคุณอยู่ เพราะในสายตาของเขาเขามองว่าคุณเป็น The Empress ในสายตาเขาคือคนที่ทำเพื่อเขาได้ทุกอย่าง ยอมเพื่อเขาได้ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกของเขาก็ได้ ถ้าพวกคุณเป็นครอบครัวกันนะ เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากๆเลย แต่ว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่พวกคุณอาจจะ คุยกันไม่รู้เรื่อง หรืออาจจะห่างกันไปแล้วในบางคน เพราะ The Emperor ที่ขึ้นในฝั่งของเขามันเป็นทิศทางว่าเขาคิดถึงนะ แต่ตัวของเขามันอีโก้จัดเหลือเกิน แสดงว่าพวกคุณเคยผิดใจหรือมีอะไรกันก่อนหรือเปล่าคะ มันเป็นทิศทางว่าเขานึกถึงคุณแต่เขาจะไม่ลดก่อนเนี่ยความหมายคือ เขาจะไม่เป็นคนที่เริ่มคุยก่อนอะไรแบบนี้ ตัวตนของเขาหรืออาจจะหมายถึงตัวตนของเขาก็ได้ว่า ตัวตนของเขานั้นเป็นคนที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะแล้วก็อาจจะอยู่ในลักษณะของจุดที่เป็นผู้บริหารก็ได้เหมือนกัน ฉะนั้นน่ะความมีตัวความมีตน ของเขามันเยอะ มันก็เลยอาจจะเป็นลักษณะที่ว่าเขากับคุณเขาก็รักคุณนะ แต่ว่ามันเป็นทิศทางว่าตัวของเขาผิดไม่เป็นน่ะนึกออกไหมสไตล์คนมีอีโก้หรือง้อก่อนไม่ได้ อะไรแบบนี้มันเลยอาจจะทำให้คุณกับเขาต้องผิดใจกันห่างกันนะคะ ทีนี้ Temperance ลง พอเป็นไพ่ Temperance เขาก็รู้สึกแหละว่า หรือว่าเขาจะต้องยอมคุณ หรือว่าเขาจะต้องยอมปรับเปลี่ยนนะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นทิศทางว่าเวลานี้ตอนนี้คุณอาจจะไม่คุยกับเขาก็ได้เหมือนกันนะคะ จริงด้วยคุณไม่คุยกับเขา คุณเลือกที่จะ ออกจากเขานั่นแหละ คืออาจจะห่างออกมาเฉยๆไม่ถึงขั้นเลิกก็ได้ในบางเคสนะ คุณอาจจะเดินห่างออกมาแล้วมันทำให้คนคนนี้กลับรู้สึกถึงความผูกพัน ตอนที่มีคุณอยู่อาจจะเหมือนกับ อีโก้จัดหรือว่าไม่เคยลงอะไรให้เลย แต่ว่าพอมาถึงตรงจุดนี้กลายเป็นว่าเขาเริ่มคิด เขาเริ่มรู้สึกความผูกพันที่เคยมีอะไรต่างๆ ที่เคยมีมันหายไป เลยทำให้เขาค่อนข้างคิดมากนะคะ ส่วนตัวคุณนั้นคุณจัดเขาไปแล้วเรียบร้อย คือคุณตัดสินเขาไปแล้วว่าลักษณะของเขาเขาไม่น่าจะเป็นคนที่ทำอะไรเพื่อคนอื่น หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหม เพราะรู้สึกเหมือนกับว่าเอาตัวเองเป็นตัวตั้งเหลือเกินในการใช้ชีวิต เอาตัวเองเป็นโมเดลเป็นตัวตั้งของทุกๆอย่าง เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่อะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน และเป็นคนที่รับผิดไม่เป็น มันมีแต่ลักษณะของอยู่แล้วมีแต่ความอึดอัด มีแต่อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นทิศทางที่แม่หมอเห็นคือ คุณอาจจะเคยทำเพื่อเขามาตลอด แต่มันถึงจุดที่คุณไปไม่ไหวก็เป็นไปได้นะ คุณก็เลยไป judge เขาว่า จบกันไหมห่างกันไหมอะไรแบบนี้ไพ่ Strength มันเกิดขึ้นในฝั่งของคุณเหมือนกัน ก็คือคราวนี้คุณก็ไม่ยอมแล้วเหมือนกัน ที่ผ่านมาคุณอาจจะยอมเพราะว่าบางเคสอาจจะมีลูกด้วยกัน ก็เลยเหมือนกับยอมทน เพื่อคำว่าครอบครัวหรือเพราะคำว่าลูกก็เป็นไปได้ แต่ว่าเวลานี้มันเป็นทิศทางว่าตัวคุณน่ะไม่ยอมแล้วอะไรแบบนี้นะ ตัวเขาเองก็อาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่หัวใจเด็กก็ได้ เพราะว่าไพ่7ดาบที่เกิดขึ้นมันเป็นลักษณะของคนเจ้าเล่ห์เพทุบายอ่ะ เพราะฉะนั้น ตัวตนของเขาอาจจะเป็นคนที่รับผิดไม่เป็น แล้วก็ เป็นคนที่เรียกได้ว่า มีอุบายจัดหรืออะไรจัดลูกไม้ก็ได้ในเรื่องของการที่ทำผิดแล้วพยายามเฉยๆไม่ยอมรับผิดหรืออะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้คุณอาจจะรับไม่ได้กับตรงจุดนี้ที่เขาเป็นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ แต่ตัวของเขาเองจริงๆอ่ะเขารักครอบครัวนะเห็นไหมเพราะว่าไพ่10ถ้วยมันขึ้นในฝั่งของเขา ถ้าคุณเป็นครอบครัวกันก็คือเขารักครอบครัวนะเขาก็อยากกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดว่าพวกคุณยังไม่ได้สร้างครอบครัวกันแต่อาจจะเคยพูดกันเอาไว้ ก็เป็นทิศทางว่าเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์อะคืออยากคืนดีแหละ เพื่อเหมือนกับว่าอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อไม่ได้อยากจบ อยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อให้มันเป็นลักษณะของครอบครัวน่ะ เวลาเนี้ยพอห่างกันไปอะคุณรู้ไหมว่ามันมีคนเข้าหาเขาเยอะนะ แต่เขาไม่เคยมองใครเลย ในใจเขามีแต่คุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ไพ่ Oracle หน่อยนะ ว่าไพ่ Oracle จะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ การที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณบางทีมันก็ต้องกล้าได้กล้าเสียแล้วคราวนี้เขาอาจจะไม่เคยเห็นคุณแข็งแบบนี้ก็ได้ ที่ผ่านมาอย่างที่บอกอะค่ะว่าคุณอาจจะยอมเขาทำตามเขาคือเห็นถึงความรักแล้วคุณก็รักเขานะไม่ใช่ไม่รักแต่ว่าครั้งนี้แม่หมอมองว่าคุณน่าจะเหน็ดเหนื่อยเพราะฉะนั้นสิ่งตอนนี้ที่แม่หมอเห็นคือความตั้งใจที่อยากจะกลับมาขอคืนดีกับคุณจริงๆแหละพูดง่ายๆคือจะยอมลดอัตราตัวตนอีโก้ของตัวเองอะลงมาเพื่อ ให้ได้กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์กันอีกครั้งแล้วมองว่าครั้งนี้มันเป็นการท้าทายมากเลยมันไม่ได้ท้าทายคุณนะแต่มันเป็นลักษณะเหมือนท้าทายตัวเองอะเพราะว่าที่ผ่านมาตัวเองนั้นไม่เคยลงให้ใครไม่ยอมใครเลยแต่คราวนี้มันเป็นทิศทางว่าคุณอาจจะไม่ยอมเขาแล้วจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะสูญเสียคนรักไม่ได้อยากจะสูญเสียครอบครัวมันก็เลยค่อนข้างที่จะเป็น challenge ของตัวเขาเองว่าเขาต้องยอมรับยอมทำในสิ่งที่ไม่เคยทำยอมรับเพื่อเหมือนกับว่าไม่ได้ต้องการสูญเสียคุณหรือสูญเสียคำว่าครอบครัวเพราะเขายังมีคุณอยู่ พอคุณห่างไปจริงๆเขากลับคิดถึงช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเห็นไหมคะเขากลับรู้สึกว่าชีวิตที่มีคุณมันทำให้เขายิ้มได้มันทำให้เขามีความสุขมันไม่เหมือนกับตอนที่เขาอยู่คนเดียวแบบอย่างเงี้ยมันเป็นทิศทางว่า การที่เขาอยู่คนเดียวมันโหวงเหวงนะ มันไม่ได้มีทิศทางของความรักอยู่ตรงจุดนั้นนะคะ แต่ตัวของคุณเองแม่หมอว่าตอนนี้คุณยอมถอยลงแล้วในความสัมพันธ์ คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เออ คนคนนี้ผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้ ท่าทางแล้วเนี่ยจะเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอและไม่เคยคิดที่จะทำอะไรเพื่อคุณเลย ก็เป็นไปได้ คุณอาจจะอึดอัดในลักษณะของคนที่เผด็จการหรือควบคุมความสัมพันธ์แบบเขาก็เป็นไปได้นะมันเลยทำให้คุณคิดที่จะถอย แต่ในขณะที่คุณคิดจะถอยอ่ะ คนคนนี้กลับรู้สึกเหมือนกับว่า คนคนนี้เขากลับรู้สึกเหมือนกับว่าเขาอ่ะอยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปก็คือเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณในลักษณะอย่างนั้นนะคะ กลายเป็นตัวเขาเองอ่ะติดกับดักคือติดในเรื่องของการกระทำตัวเองทำร้ายตัวเองจากการที่ตัวของเขาไม่เคยลงให้ใครเลยนั่นแหละนะ แล้วยังไงต่อ แต่ตัวของเขามีความเพียบพร้อมนะที่จะดูแลคุณแล้วก็อยากจะดูแลคุณเขามองว่าคุณคือครอบครัวของเขานั่นแหละ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้เป็นครอบครัวกันอ่ะแต่ถ้าเกิดพวกคุณเป็นครอบครัวกันคือเขาก็ ที่เขาบอกว่าเขายอมเหน็ดเหนื่อยเขายอมทำแบบนี้คือเขาทำเพื่อครอบครัวนะแล้วเขาก็อยากให้เราอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยมีอะไรก็คือพึ่งพากันช่วยเหลือกันไม่ได้อยากจะทิ้งกันไปไหนให้มันเหมือนกับ อยู่ด้วยกันตลอดไปอันนี้คือความคิดของเขานะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสิ่งที่คนคนนี้จะทำแม่หมอว่าคือการที่ จะยอมลดอัตราตัวตนจะยอมรับผิดจะยอมรับการแก้ไขอะไรแบบนี้หรือว่าขอโอกาสนะเพราะว่าตัวของเขาเองเขาไม่ได้อยากสูญเสียคุณแต่ตอนนี้แม่หมอมองว่าด้านของคุณคุณน่าจะเสียใจจากการที่เขาเป็นคนที่มีอีโก้จัดอะแหละมันอาจจะทำให้บางมุมคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าเขาดูไม่แคร์คุณเลยแต่จริงๆอะเขาแคร์นะแต่เขาแสดงออกไม่เป็นคนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้สึกนะคะแต่ว่าเขามีข้อด้อยคือเขาไม่สามารถแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองได้เพราะว่า ติดกับดักในเรื่องของความที่อีโก้นี่เองนะแสดงความอ่อนโยนไม่เป็นประมาณนี้ค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่พรหมญาณไพ่ครูบาอาจารย์ของแม่หมอหน่อยนะ ตัวของเขาเองเขาบอกว่าถ้าที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีความยุติธรรมอะไรให้กับคุณหรือทำให้คุณรู้สึกแย่ครั้งนี้การที่เขาอยากจะหวนกลับมาปรับความเข้าใจอ่ะเขาอยากจะมาคืนความยุติธรรมเหล่านั้นให้กับคุณความหมายก็คือจะยอมลดอัตราตัวตนลดอีโก้ของเขาแล้วก็ปรับจูนเข้าหาให้เราอยู่ตรงเส้นทางสายกลางแล้วไปด้วยกันได้ละกันส่วนตัวคุณเองแม่หมอก็มองว่าภายใต้ความเก่งภายใต้ความสเตรงหรือการที่คุณเริ่มแข็งแรงแล้วอย่างนั้นน่ะจริงๆลึกๆคุณก็โดดเดี่ยว คุณโดดเดี่ยวจริงๆนะในสำหรับหน้าไพ่ในวันนี้มันก็เป็นทิศทางว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอมาปรับความเข้าใจเดี๋ยวพวกคุณก็กลับมาปรับความเข้าใจและอยู่ในความสัมพันธ์กันได้เหมือนเดิมกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าตัวคุณคุณก็ไม่ได้มีใคร อยู่แบบเหงาๆใช้ชีวิตอยู่ได้ก็จริง ตัวเขาเองเขาก็อยากจะปรับ และครั้งนี้เขาพร้อมแล้วที่เขาอยากจะปรับเพื่อคุณอยู่แล้ว ฉะนั้นทิศทางที่แม่หมอเห็นก็คือการกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ การกลับมาเป็นครอบครัว กลับมาเป็นที่รักกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ไม่รู้ค่ะว่าตรงกับเรื่องราวของใครนะ ถ้าตรงก็น้อมรับกลับไปนะคะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ ดูเป็นความบันเทิงนะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบายค่ะ